ออเดอร์ ไลน์แมน ลูกเครื่องไปไหน ออเดอร์ ไลน์แมน อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูตอนที่ทำงานจริงๆของเด็กที่ร้านนะคะ อันนี้จะเป็นโซนครัวนะทุกคน ก็จะเป็นตัวโถซอสต่างๆนะ ตัวนี้จะเป็นโถซอสก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ อันนี้จะเป็นโถซอสเย็นตาโฟ ซอสโฟสำเร็จของที่ร้านยิ้มนะคะ ใครที่แบบว่าโอ้ดูคลิปมานานนะคะ วันนี้ยิ้มพาทุกคนมาดูของจริงการเตรียมร้านเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกถั่วพริกผักต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นซอสกุซอสตัวต้มยำน้ำข้นของที่ร้านยิ้มนะคะ เวลาน้องทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก็จะหนึ่งกระบวยต่อหนึ่งช้อน เดี๋ยวยิ้มจะพาทุกคนมาเห็นเวลาน้องทำออเดอร์เนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นในครัวตุ้ย นี่พ่อครัวหลัก โอ้โหแอปเข้าหล่อเชียว เชียวเบียว <laughs> อ่ะ อันนี้บรรยากาศในครัวนะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นใน